ตู้เครื่องมือช่างเจ็ดชั้นนะครับ
รับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโล ควรจะมีในอู่ในกาลาดนะ
อืมครับ
ในศูนย์บริการต่างๆ
สวัสดีครับผมแบงค์นะครับจากเพจ Puma Tool Thailand ครับ
สวัสดีครับ ผมทูจากเพจ Puma Tool Thailand ครับ แบงค์ครับ วันนี้จะมาแนะนำอะไร
ครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำตู้เครื่องมือช่างเจ็ดชั้นยี่ห้อ Puma นะครับรุ่น พี เอ็ม เจ็ด DRC ครับผมพี่ดู
อ่า เจ็ด ดี อาร์ ซี ย่อมาจาก
เจ็ดชั้นครับ D นะครับก็คือ door แล้วก็ R คือ roller แล้วก็ C cabinet
อ๋อ ก็เป็นตู้เครื่องมือล้อล้อลาก
แบบมีล้อเจ็ดชั้นใช่ครับ
เจ็ดชั้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโหดูงานก่อนเลย
ครับ
อ่ามาดูงานเลย
อ่า
โหสีน้ำเงินดำนะครับดุดันเข้มขลังมาก
ครับพี่ทู
นะครับโลโก้พูม่าที่เป็นสีเงินตรงนี้นะครับโอ้โหสวยงามมาก ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกเนาะเป็นตู้เครื่องมือเจ็ดชั้นนะครับ หนึ่งถึงห้า ชั้นแรกนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สิบแปด กิโลส่วนชั้นหกชั้นเจ็ดนะครับชั้นหกชั้นเจ็ดนับข้างล่างนะครับไม่ใช่นับข้างบนของตึกนะ
อ่านับหนึ่งสองสามลงไปใช่ไหมครับ
ใช่อ่าชั้นหกชั้นเจ็ดก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ
อืมครับ ครับ
รับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบเจ็ด กิโล
อืมครับยี่สิบเจ็ดกิโลต่อชั้นนะครับ
ใช่ครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญเนาะระบบปิดนะอ่าสมมุติดึงออกมาปุ๊บอ่าน้องแบงค์
ครับ ปิดปิดได้เลยไหมครับ
ปิดได้เลยครับปิดปุ๊บมันจะมี
อ๋อมันจะมีแบบเหมือนกันกระแทกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะเวลาใช้งานจริงนะครับข้างในนี้ก็จะใส่เครื่องมือที่มีน้ำหนักเนาะประแจลูกบล็อกต่างๆนะครับมันจะมีน้ำหนักเขากันเขาเรียกกันไหลกลับไม่งั้นมันก็จะไหลออกไปอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม อ๋อครับคือปิดแล้วมันจะไม่เด้งออกมาข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นะครับและที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวหมุนให้ดูเล็กๆนะครับตรงนี้รุ่นนี้นะครับออกแบบมาให้มีกุญแจนะครับอยู่ด้านข้างนะครับดียังไงน้องแบงค์
ครับก็เวลาล็อกกุญแจเราก็จะล็อกได้ทั้งหมดเจ็ดชั้นเลยใช่ไหมครับตัวนี้อ่า
ใช่ครับ ความดีอันดับแรกเลยคือล็อกทีเดียวเนาะแล้วก็ควบคุมได้ถึงเจ็ดชั้นเลย
ครับ
นะครับข้อดีตัวที่สองนะครับล็อกด้านข้างนะจะเห็นว่าการปิดเปิดของเรานะครับมันจะไม่มีกุญแจห้อยมารบกวนเนาะ
อ่ามันจะไม่มีมาเกะกะใช่ไหมครับ
อ่า ใช่นะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงนะมีด้ามจับนะครับเป็นเนื้อด้านเนาะล้อนะครับจะมีล็อกนะครับกันไหลด้วยโอ้ด้วยความดีงามขนาดนี้นะสเปคเนาะคิดมาทุกอย่างเพื่อให้การใช้งานนี่
อืม ครับ
smooth
ครับ
นะครับตอบสนองช่างตัวนี้นะที่จริงต้องบอกก่อนว่าอ่าเหมาะกับงานในอู่นะครับควรจะมีในอู่ในกาลาดนะในศูนย์บริการต่างๆรวมถึงในเวิร์กช็อปนะเก็บเครื่องมือเครื่องไม้ได้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับโอ้ข้อดีสรุปมาได้เยอะมากขนาดนี้น้องแบงค์
อืมครับ อืมครับจะได้เก็บให้เป็นระเบียบนะครับ ครับพี่ทู
เนาะ
สำหรับตู้เครื่องมือ Puma ตัวนี้นะครับรุ่น พี เอ็ม เจ็ด DRC ตัวนี้นะครับเป็นตู้เครื่องมือช่างเจ็ดชั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้าใหม่ของ Puma เองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับและสำหรับข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามได้ที่แฟนเพจนะครับ Puma Tool Thailand นะครับหรือจะเป็นเว็บไซต์ Puma Thailand นะครับและสำหรับใครที่ต้องการชมสินค้าตัวจริงนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้ที่บริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมนะครับบริเวณถนนวรจักรตรงนี้นี่เองครับพี่ทูสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ของธีรวัฒน์กรุ๊ปด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าเราจะมีสินค้าตัวไหนมาแนะนำหรือว่าจะมีรีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ